สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านอะไรกันแล้ว
ได้ช็อตเด็ดอีกแล้ว
ได้ช็อตเด็ดแล้ว
ได้สัตว์เด็ดสัตว์เด็ด
เพราะว่า
อืม
ปลากระเลือตะกลาง
เออ
โอ้ปลาทูเรือตะกลาง
เออ
ปูหลาบ่มีอะไรกินบ่
เดี๋ยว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 เอามาคิดอีกเอามาคิดอีก
ฮะ
แม่ก็บ่เฮ็ดแนวให้กินเพราะว่าว่าบ่มีงานมื้อนี้บ่เฮ็ดแนวให้กินได้ล่ะ
อ่ะ ไป อ้าวเอามา
ดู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 
เมนูเด็ด
เบิ่งดูดิเบิ่งดูเบิ่งดู
เมนูเด็ด
โอ้บักพริกอีกโอ้
อ๋อ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อแม่ครัวเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นหัวหน้าแกงออก้มา
โอ
<laughs> เมื่อหัวหน้าแกงออกมา
อืม
โอ้จังซี่อะเนาะเจ้าเนาะ
อืม
คลิปกระทายข่อยหลายกว่าหมู่
เกิดอะไรขึ้น
แนวกินอะไรเฮ็ดให้ไว้แตะลูกเพิ่นซะแตก เบิ่งดูกะตะหมาเฮ็ดปลากระป๋องแล้วเห็นบ่มีปัญญากินแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เออแก่ก็ไม่แก่ใช่ไหม
เบิ่งดูกินแต่บักพริกเออ
อ่ะปุ๊ปุ๊
เมนู
จัดการปุ๊จัดการเมนูให้ลูกพี่เจ้า
เมนูอะไร
ได้ง่ายง่ายนะลูกพี่ลูกน้องนี่ลูกน้องนี่ทำให้ลูกพี่แล้ว
อืม หมูหมด
เอาเจ้าแม่ครัวแหม
หาย่า
อ้าว
กิน
หมู
ก็ลูกน้องใครลูกพี่ใคร
ง่ายอยู่ง่าย
หมูหมดยัง
หมูเหรอเหลืออยู่น้อยหนึ่ง
คอยมีภารกิจที่เราสั่งคอยไว้คอยประท่านได้ไปทำ
นั่นน่ะ
เนี่ย
คอยต้องรอให้เรา
โอ้สร้างมันไว้แต่เมื่อวานนี่
เออ
เออลูกน้องนะบ่
เดี๋ยวจะเมื่อบ้านแล้วเด้วันศุกร์นี่
เออ
เอาวันเสาร์แต่ว่าไปน้ำตูบ่
บ่
ป้า
ปกติมาหาพ่อหาแม่ข่อยในตัว
โอ้ย
ถึงเวลาที่
เราไปกกอกน้ำเดียว
พ่อ ถึงเวลาที่พ่อใหญ่ทนเราไปหาหมอ
โอ้ยสิพาพ่อยายทศมาหาหมออีกแล้ว
ข่อยได้ยินข่าวว่าพ่อกับแม่ข่อยได้เงินหมื่น
โอ้
ปากกันสิเลิกเงีย
กลับบ้าน
ข่อยก็เลยติเมื่อ
สิ
เอ
โอ้ย
รักพ่อรักแม่ขึ้นมา
อ
รัก
ข่อยก็รักพ่อรักแม่ข่อยขึ้นมาทันที
เออ
พ่อจ๋าพรบรถมาแล้วก็สิว่า
อ่า
โอ้ยลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
เออ พ่อกับแม่ข่อยได้เงินหมื่นแหละ
ได้ทั้งสองเลย
เออ
ได้ทั้งสองเลย
บอก
เอ
โอ้โหดีใจ
ข่อยก็สิฟ้าวเมื่อบ้านตัวบัด
ดีใจ ดีใจน้ำเด้อ
เออ
อืม
อันลูกคอยบ่คือลูกเจ้าใน
เออ
อืม
เงินหมื่นออกมาบัดแม่มาตืมให้คอยอีกแน่
อืมแล้วเจ้าบ่ได้บ่
บ่ได้
เจ้าคนรวยนะ
โอ้ยกระสาธุให้มันรวยคือเขาเว้าแน่
ที่ได้บ่แม่นหยังดอกเรามีบัตรเออประชารัฐ
อืม
เรามีบัตรประชารัฐแล้วเราเป็นผู้เฒ่าที่บ่ได้เฮ็ดงานมาโดนแล้ว
บัตร บัตรคนจนก่อนเหรอ เออ
แมน
ตรวจสอบในอ่าบัตรประชาไอ้อิหยังก็ เอ ที เอ็ม เพิ่น
เออไม่
ก็บ่มีรายได้
เออ
เข้ามีแต่เงินผู้เฒ่าเข้า
แมน
อืม
แต่สมควรได้อยู่ผู้
เออ เออ
อืม
เฒ่า
แต่ของข่อย
เขาเฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ
อืม
ของข่อยเอาไปให้เลาแต่มีแต่เงินสด
โอ้
อืม
บ่มีเงินมาโอน
อืม
อืม
บ่มีเงินโอนเข้าบัญชี
บ่
แต่ของข่อยตี
จะสิไปสางอ่ะนะ
เอ้าก็เราสั่งข่อยข่อยก็เลยหาถุง
ว่า เฮ็ดหยังคะ
สร้างกันละปานนี้ข่อยมาเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
สร้างนะบ่ได้เป็นตอนแล้วเป็นมันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้อ้ายกินกัน
เห็นหน้าเพิ่งนึกออก เห็นหน้าเพิ่งนึกออก
ไปยำอันปลากระป๋องบ่
เออนี่ช่วงนี้รักได้พอยายพลเราบ่อยู่
ก็นั่นแหละข่อยก็ถามมื้อนี้มื้อวานบ่เล่าอยู
เออถามมื้อนี้เห็นบ่ เมื่อวานเราอยู่ติเมื่อวานก็แอบแอบถามเอาอันนี้บ่เอานี่บ่ว่าซั่น
่ มื้อวาน มันสิบ่สม
บ่
เออ
หลักเนาะ
มันสิบ่สมรัก
มื้อนี้สหลักอีหลี
เจ้าอย่าไปบอกเขาเด้
อ่าไปทำให้มันกินก็ได้มันสิบ่ให้ข้าวถ่ายคลิป
เออยำปลากระป๋องให้ข้อยกินแหน่เห็นว่าก็ได้
สิยำปลากระป๋องให้มันกินก่อน
เออข้อยสิท่ากินเด้อ
มันสิเอาไหม มันมาทำให้แต่ลูกมันจะแตก
ไปพุ่นน่ะต้นมันกำลังหลายพุ่นน่ะ
ไป
ต้น
ไอ้
ต้นไหน
เพลือ
ไอ้ไอ้แนมเห็นน่ะนะมัน
ต้นเพลือปุ
นี่ดีข่อยเพาะไว้ได้เป็นร้อยต้นพุ่นอยู่เรือนน่ะ
เพลือ
เออ
นี่แหล้ว
นี่เด้ต่อหน้านี่เด้
โอ้มาอันนี้นะบ่
เออนี่แหละมันกำลังดำเห็นบ่น่ะ
โอ้
ก็ตอนนั้นพ่อใหญ่นิ่มก็เก็บอันนี้แล้วให้ข่อยข่อยไปหว่านไว้อยู่เรือนน่ะ
บ่
ขึ้นมันเลยเยอะแยะเลยเหรอ
โอ้ยขึ้นเป็นร้อยอยู่เรือนน่ะ
เออต้นอันนี้แม่
อืม
บ่เห็นติอยู่หน้าเรือนน่ะอันที่ว่าดอกไอ้ทองนพเก้า
อืม
เออไปหว่านไว้หั่นน่ะขึ้นเป็นร้อย
อัน ป้าว่าจะได้อันนั้นได้
อันนี้ก็พลามันโตขึ้นก็ใส่ถุงดำเนาะเพาะเพาะเพาะเอา
ที่จะได้แบบว่าจะได้หญ้า หญ้าคัดน่ะนะหญ้าคัด ห้อง
อิหยัง
หญ้าคัดห้อง แต่เฮ้ยตัวน่ะนะหญ้าคัดหญ้านั่นน่ะหญ้า
อ๋อคันม่อนน่ะ
เออ
บายถ้าไปขายถ้ามีหม่องเขาฮู้จักหม่องรับซื้อนั่นโอ้กิโลเป็นพันพู้นเด้อ
เออนั่นแหละ
อืม
ตากแห้งอย่างดีลอกไอ้นั่นมันออกน่ะ
อยู่บ้านก็ก็ขายได้ต้นไม้นะ
นั่นพญาทศเราปลูกไว้เฮ็ดเฮ็ดไม้กวาด
เออนั่นแหละ มันก็เราพูดเองไม่กวาด
เออ
แต่บ้านก็ก็ละ
แต่ว่าน่ะโอ้ยข้อยสิข้อยสิขยายพันธุ์มันอยู่เอาไว้ถ้าขายอยู่
ชิด แต่ป้าที่บ้านมองมันมันไม่ได้แก่นะ
อืม
มันย่อนนะ
ต้นคันม่อนน่ะ
บ่ทันได้ฮอดใส่อยู่
ฮะ
มันไม่ได้แก่นะเพราะว่ามันเหมือนมันเราย้ายมามันมันจะร่วง
ไม่ใช่หมากมันไง
หืมก็หมากมันไง
สวัสดีค่ะ
มันไม่ใช่มันไม่แก่มันแก่แล้วตอนนั้นมันเป็นดอกแล้วมันเป็นหมากแล้วนี่มันก็ได้ถึงเวลาแก่แล้วไอ้ดำๆอ่ะเอาแต่เอาแต่เม็ดดำๆไง
เหรอ อืม อืม
ผมไปแกะดูแล้วว่าได้ได้ได้
เหรอ
เออแต่บ้าน
ปลูกได้
เออ
บ้านตู่เผอิญมันยาคัดยาคัดยาอันกวาด
เนี่ยคันม่อนน่ะ
เออ
เออ เป็นเป็นแต่เอาไปปลูกอยู่ได้อย่าชิ
บ่
เป็นตะปลูกไว้อยู่เด้
อืม
อันยังว่าอันประเต็นว่าโอ้บ้านเฮามันบ่แพ้ต้นอันนี้นะ
ข้อยเดี๋ยวข้อยสิหาเสิร์ชหาผู้ใดรับซื้ออยู่
เราอ้าเฮาไปเอาเด้อเฮาไปเอาเด้อมาเอ็ดวัดงานฉลองปู่มันว่า
อืม
ฮะ
มันว่าวันงานเอ็ดฉลองปู่เอามามันว่านะ เมื่อนี้เราไปหาอยู่
เอามาให้หยัง
เราไปหาต้นอันนี้ละ
เอามาให้หยัง
มันว่าน่ะมาเอาไปตากแดดมาแล้วก็มาย้อมเอ็ด
พี่เสือมาสอนเนี่ย
เอา กะแม่ข่อยตัดชื่อออกแล้วออกจากระบบ YouTube แล้ว
โอ้อันตัวไอ้ ตัดแล้วออกจากกล่องมรดกแล้วบ่
แล้วตัวตัดเราออกเอง
อืม
โอ้ตัดออกเอง
เออบัดที่นี่ข่อยก็เลยไปเบิ่งในหน้าช่องข่อย
ไปเห็นปูด้วย
มื้อนี้ข่อยสิทะลุเป้า
ใช่พูดว่า
คุยกับปู
ไหมเจ้าดันข่อยแม่เจ้าเจ้ากับพาข่อยเต้นรำวงพร้อม
มาไกลๆเดี๋ยวอาสิถีบให้
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้บักเสือเขาดันให้ถึงสี่หมื่นซับ
ใช่
สี่หมื่นหรอปะสี่หมื่นหรอปะนั่นน่ะ
ยังขาดอีก ขาดอีกสิบ
เอ้าถ่าย
หรือเขาไปเท่าใดละ
ถ่ายยังอยู่สินะ
ฮะ
ถ่ายยังอยู่ขนาดเศร้ามันขนาดใดแท้ภาษาสิบกว่าคนหนึ่ง
ถามเอฟ ซี แม่
เอฟ ซี ถ่ายยังอยู่
อืม
ตามตามกันไปทำไม
อืมตามตามกันมา
นี่เด้
นี่อย่างวะ
นี่เอาอย่าพอเปิดแม่
เออ
นี่เด้
ตอนไหน
เก้าเก้าเก้าแปด
อีกสองคน
เออ
สองคน
เอาอีกสองคนเดี๋ยวมันครบแล้วเร็ว
เร็ว
เอาตามตามตาม
ไอซิดไอซิดสิพาลำวงไอซิดสิพาลำวง
ติดตามไปวะ จะติดตามไปวะ
ดูดิ
เออติดตามไปวะอ่า
ติดตามยัง
เออ
ไอ้ปุ๊เอ้ยติดตามไปวะ
โบแมนบล็อกข่อยบ่
จังวะ เสร็จละปุ๊ เอาคือบ่เห็นวะ
ปูแม่น้องหมิว
โอ้แสดงว่าได้ติดตามได้นะโอ
อ้าตายแล้ว
้ บ่เห็นไหม
คนใกล้ตัว
ก็ตามจะไหน
เบิ่งดูสองกันนะปูมันตาม
อีกสองอีกสอง
อีกสองคนเลยเลยอีกสองคน
อืมสองคนเลย
ไอ้ไอ้ติดตามไปไอ้นั่น
ฮะ
ตามยัง
ติดตาม เอามาเปิดเบิ่งเลยพวกแกติดตามยัง
เก้าบอก
เออ
เฮ้ยเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าแล้วไอ้ซิดไอ้ซิด
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เร็ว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 
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
เบิ่งดู
ปุ๊แม่น้องหมิวเก้าเก้าแล้ว
เฮ้ยเก้าเก้าไอ้เปรี้ยวเก้าเก้า
ไอ้เปียวบ่ตาม
ไอ้เปรี้ยว
อันนี้มันเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง
เอ
เครื่องนางรำเครื่อง
อ๋อ
อ
นางรำ
โอ้ขวัญต้องไปเอาน้องอ้อมาติดตามต่อไปเดี๋ยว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 เพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอาน้องต้นไอ้เปลี่ยนเป็นน้องต้นอ้อมาติดตาม
ไอซิดไอซิดจะเป็นคนที่
เออเออเดี๋ยวจะเป็นน้องต้นอ้อพ่อไอ้น้องต้นอ้อลูกพ่อชิดเอามาติดตามก่อน
วิครบแล้ว
เดี๋ยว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 เปลี่ยนเปลี่ยนเมลกัน
เอา
มันต้องสลับตัว มันต้องเปลี่ยนหม่องไหนวะ มันต้องเปลี่ยนหม่องไหนวะเปลี่ยนหลังบ้านปะ
เปรี้ยวเป็นคนที่เก่าเก่า
เออเดี๋ยวก่อนติคนเป็นคนที่สี่หมื่น
อืม
เอ้า
เอาย่าของเจ้าครบแล้วย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาอันนี้ก่อน
เช็ดต้องดูหลังบ้านย่าที่ย่าบอกของค่อยไม่แน่ใจว่าติดตามหรือยัง
ค่อยไม่แน่ใจถ้าไอ้ปูมันไม่กด
ไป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 
ถ้าไอ้ปูไม่กดอะค่อยไม่ได้อะค่อยไม่รู้น่ะนะก็เลยว่า
ญาติติดตามแล้วบ่แม่นเหรอ
ติดตามแล้วนะปูเนาะเออแมนติดตามแล้ว
ยายนี่อะ
ยายฮันนี่
ของยายฮันนี่หรือของ
ยายนี่
ของน้องปู
ยายฮันนี่
หลวงปู่ไม่ได้เกี่ยว
เอาคือหาดนแท้
บอก
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ้ายเราจะทำยังไงนี่ป้าไทยบ้านนี่